สำหรับเด็กนิติคนไหนนะครับที่เวลาไปเรียนกฎหมายนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่ามาตราไหนบ้างที่สำคัญแล้วก็ควรที่จะต้องท่องนะครับซึ่งจริงๆผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าวิธีดูว่ามาตราไหนสำคัญแล้วก็ควรท่องผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วซึ่งก็จะมีแบบอ่ะการดูจากข้อสอบเก่าใช่ไหมครับหรือว่าดูจากคำบรรยายของอาจารย์นะแต่ว่าผมว่าถ้าทุกคนมีตัวเนี้ยนะครับมันจะทำให้ทุกคนสามารถรู้มาตราที่สำคัญแล้วก็เอาไปใช้ในการท่องได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับก็คือตัวบทแผนผังมาตราสำคัญอันนี้นะครับซึ่งตัวบทแผนผังตัวนี้นะครับเด็กนิติส่วนใหญ่ก็จะมีกันไว้อยู่แล้วจริงไหมนะครับแทบทุกๆคนนะก็จะต้องซื้อติดไว้ซึ่งถ้าใครไม่มีนะครับข้อดีของเนี้ยนะครับก็คือว่าเวลาที่ทุกคนเฮ้ยอยากรู้ว่าวิชาเนี้ยที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยมาตราไหนสำคัญเราดูได้เลยจากเล่มนี้เปิดไปสารบัญนะครับดูชื่อวิชาดูวิชาเลยว่าเราเรียนวิชาไหนอยู่อ่ะเช่นเรียนวิชาตั๋วเงินอยู่นะตั๋วเงินหน้าไหนอ่ะเปิดเข้าไปอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะเปิดเข้ามาดูที่วิชาตั๋วเงินแล้วอ่ะเปิดเข้ามาปุ๊บอ่ะเราจะเห็นทันทีว่ามาตราไหนบ้างที่สำคัญของตั๋วเงินอันนี้คือเรายังไม่ได้เข้าไปเรียนกับอาจารย์นะยังไม่ได้ไปดูมาตราสำคัญจากข้อสอบเก่านะเราเปิดดูเนี่ยเรารู้ก่อนเลยและรู้ไม่ใช่แค่มาตรารู้มาตราและรู้หัวเรื่องของมาตรานะครับอ่ะเรารู้ได้เลยว่าเอ้าตั๋วเงินมีมาตราอะไรบ้างที่สำคัญเห็นไหมมันก็จะมีในนี้นะนี่มีประมาณนี้ทีนี้เราพอสโคปได้แล้วป่ะว่าเวลาที่เราจะเตรียมสอบหรือเตรียมอ่านหนังสือเงี้ยเราสามารถโฟกัสได้แล้วป่ะเพราะว่าเราควรจะโฟกัสมาตราไหนเป็นพิเศษจริงไหมนะครับนี่คืออย่างแรกที่เล่มนี้มันให้กับทุกคนได้อย่างที่สองคือพอเรารู้แล้วว่ามาตราไหนสำคัญใช่ไหมเวลาที่เราจะท่องก่อนที่เราจะท่องแทนที่เราจะไปเสียเวลาในการทำความเข้าใจตัวบทกฎหมายจากการอ่านหนังสือคำอธิบายเราสามารถทำความเข้าใจตัวบทกฎหมายจากตรงนี้ได้ก่อนเบื้องต้นเลยเห็นไหมซึ่งแต่ละมาตรานะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนดูเขาจะมีการแยกองค์ประกอบมาให้เราแบบนี้ซึ่งไม่ได้มีการตัดทอนสาระสำคัญของมาตราออกนะไม่ได้เป็นตัวบทย่อนะไม่ใช่ตัวบทที่แบบตัดทอนอะไรบางอย่างออกแต่เป็นตัวบทเต็มๆเนี่ยแหละแต่เป็นการแยกมาเป็นองค์ประกอบแบบนี้ให้เราเข้าใจมากขึ้นเวลาอ่านแบบนี้เราจะรู้ว่าอะไรมาจากไหนอะไรเป็นอะไรมากขึ้นนะซึ่งมีทุกมาตราเลยที่สำคัญจะเป็นแยกออกมาเป็นแบบนี้หมดเลยเวลาจะท่องตัวบทมาตราไหนหรือทำความเข้าใจตัวบทมาตราไหนในเบื้องต้นนะย้ำว่าในเบื้องต้นเนี่ยสามารถมาดูนี้ได้ก่อนเลยทุกคนจะเข้าใจในเบื้องต้นเลยซึ่งเมื่อทุกคนเข้าใจในเบื้องต้นแล้วเวลาเราไปท่องจำตัวบทกฎหมายจริงๆจากประมวลกฎหมายเนี่ยจะทำให้เราจำได้เร็วขึ้นนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่ตัวบทแผนผังมาตราสำคัญตรงนี้ให้กับทุกคนได้แล้วผมก็แนะนำตลอดว่าเด็กนิติเนี่ยมีติดไว้เหอะนะครับมันช่วยได้จริงๆนะอันนี้เป็นตัวบทแผนผังมาตราสำคัญนะครับจะมีครบหมดเลยนะครับทั้งแพ่งพาณิชย์นะอันนี้เป็นอาญาแล้วก็จะมีเป็นวิแพ่งวิอาญาด้วยนั่นเองวิแพ่งวิอาญาก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกเล่มนะครับอยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนะครับทุกคนสามารถเลือกดูได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยจะซื้อไปเป็นชุดอย่างนี้หมดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อไปทีละเล่มก็ได้เราเรียนอะไรอยู่ก็ซื้อตามนั้นไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็ลองดูที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะ